นี่ก็ เขาจะได้อยู่มีลูกมีหลานให้เราเยอะๆครับ พ่อพันธุ์ประจำคอกนะครับเขาชื่อว่าช็อกโกแลต เห็นไหมครับที่เรียกว่าช็อกโกแลตเพราะว่าสีเขาจะออกคล้ายๆช็อกโกแลต ลูกๆจะเรียกคุ้นปากกัน มีตัวผู้ประจำคอกไว้ เวลาผสมพันธุ์เราก็ไม่ต้องไป หาพันธุ์ที่อื่นมาผสมนะครับมันจะไม่เสียเงิน เขาไม่ค่อยจะรู้จักผมเท่าไหร่หรอกนานๆผมจะกลับบ้านมาที หลายวันอยู่เขาจะคุ้นกับผมได้ ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับให้กินอิ่มตลอดแหละ เกี่ยวยาให้ทุกวัน นี่นะครับชีวิตบ้านๆที่สุรินทร์ ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม เลี้ยงวัวก็ไม่ยากนะครับ ขอแค่มีพื้นที่หน่อยนึงแล้วก็ สามารถมีหญ้าให้เขากินได้เขาก็เติบโตได้นะครับไม่ต้องลงทุนมาก นะครับ ถึงเอายามาให้กิน อันนี้มา จะกล้าไปเก็บ อันนี้ก็ลูกๆของ แม่สีไข่กับแม่แดงนะครับ นี่ ปล่อยไม่ได้นี่ดื้อครับเดี๋ยวไปกิน ข้าวกินอะไรหมด เลยต้องขังไว้ตลอดตัวนี้ แล้วก็เกี่ยวยามาให้กินเอา นะครับ น่ารักไหมครับตัวเนี้ย อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับให้กินอิ่มตลอดเลยไม่เคยอด แต่คนเกี่ยวหญ้านี่ดีครับ ไม่ได้พักเลย เกี่ยวทุกวัน มีหลายตัวครับ9 ตัวทั้งหมด อันนี้ก็เกี่ยวไว้หลายวันแล้วหญ้าก็เริ่ม เกี่ยวมาเก็บไว้ให้หลายวันกินไม่หมดก็ไม่ให้กินอีกหญ้าก็เริ่มจะไม่ค่อยเขียวแล้วเหลือแต่ก็กินนะครับ เขากินไม่เลือก ขี้เล่นขี้เล่นครับ <laughs> แต่เล่นไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่ อันนี้ขี้เล่น